สวัสดีครับ กับผมชื่อนายธวัชชัยทองสมัย
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวสัญญามากงามค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาววรรณพรเต็มพึกษ์ค่ะ
วันนี้พวกเราจะมา ทดลองเรื่องน้ำตาลใน น้ำอัดลมกันนะครับ
ปัจจุบันนี้นะคะ วิทยาศาสตร์เป็นเรื่องที่ง่ายใกล้ตัวมาก เป็นเรื่องที่สนุกสนานร่าเริงมากนะคะ เราจะเห็นได้ว่านะคะมีน้ำอัดลมอยู่2กระป๋อง แล้วก็มีถังน้ำนะคะ ที่มีปริมาตรน้ำเท่ากันนะคะ เราลองมาใส่ดูนะคะ
จะพบว่ากระป๋องน้ำอัดลมที่ 1 มีลักษณะจมน้ำ ส่วนกระป๋องน้ำอัดลมที่ 2 มีลักษณะลอยน้ำ เนื่องจากกระป๋องน้ำที่ 1 มีความอัดแน่นมากกว่าน้ำค่ะ
ซึ่งเนื่องจากนะคะน้ำอัดลมกระป๋องที่1ที่จมก็เพราะว่าเป็นน้ำตาล ข้างในเป็นน้ำตาลนะคะ เพราะว่ามีความอัดแน่นมากกว่าน้ำจึงทำให้กระป๋องที่1จมนะคะ แต่ส่วนน้ำตาลกระป๋องที่2เป็นน้ำตาลเทียม ซึ่งเป็นสารที่ใช้ทดแทนความหวาน มีปริมาตรน้ำตาลน้อยกว่าน้ำจึงทำให้กระป๋องที่1ลอยค่ะ
การทดลองต่อไปเป็นการทดลองการหาน้ำตาลในน้ำอัดลมนะครับ โดยมีอุปกรณ์ก็คือ กระทะและเตาไฟฟ้า เราก็จะเอากระทะวางบนเตาไฟฟ้าและเปิดเตาไฟฟ้า จากนั้นนะครับเราก็จะรอให้กระทะร้อนและเราก็จะใส่ น้ำอัดลมกระป๋องที่หนึ่งที่กระป๋องที่จมอยู่นะครับ ใส่ในกระทะ
มันก็หันมายิ้มแล้วบอกว่ามีจักกิมกับตกโตอยู่ในห้องนอนไอเราก็ไม่รู้มาก่อนว่าที่อยู่ในห้องนอนนั้นมันคืออะไร เพื่อนมันก็บอกเอาไว้อย่างนี้แล้วก็เดินหนีออกจาก
จากนั้นเราก็รอจนเดือดนะครับ
มันออกไปไม่ทันไรไม่รู้
เป็นเวลา 10 นาที
จะตกกระตุกกระตุกแกจะกิมก็คือจิ้งจกส่วนตกโตก็คือตุ๊กแกโตมาจนตะแกผมรู้ตุ๊กแกคือตกโตตะกิมก็คือจิ้งจกส่วนตกโตก็คือตุ๊กแกโตมาจนตะแกผมรู้ตุ๊กแกคือตกโต
จากนั้นนะครับ เมื่อเราก็รอให้น้ำตาลนี้ตกตะกอนก็จะได้เป็นน้ำตาล ในถุงนี้ประมาณ 30 กรัมเท่า 30 กรัมครับ โดยปกติแล้วคนเราต้องการ น้ำตาลเพียงประมาณ 24 กรัมเท่านั้น แต่น้ำอัดลมนะครับ มีน้ำตาลประมาณ 30 กรัม ซึ่งมากกว่า คนเรา ซึ่งมากกว่ามนุษย์อย่างคนเราต้องการ ภายใน 1 วันนะครับ กลุ่มของกับผมก็ขอจบการทดลองเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
รู้ตุ๊กแกก็คือตุ๊กโตจักกิมก็คือจิ้งจกส่วนตุ๊กโตก็คือตุ๊กแกโตมาจนตะแกผมรู้ตุ๊กแกก็คือตุ๊กโตจักกิมก็คือจิ้งจกส่วนตุ๊กโต ก็คือตุ๊กแกโตมาจนตะแกผู้รู้ตุ๊กแกคือตุ๊กโต